สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้แม่มะลิซ้อนจะมาตัดแต่งกิ่งมะเขือพวงค่ะ มะเขือพวงต้นนี้ปลูกมาได้3 ปีแล้ว ถ้าจะให้เขาติดลูก ติดผล ออกดอกได้อย่างงอกงามเต็มที่ก็ต้องตัดแต่งกิ่งนะคะ ตัดออกเลยไม่ต้องเสียดาย ให้มะเขือพวงแตกออกมาใหม่ แตกยอดแตกใบออกมาใหม่ แล้วมะเขือพวงก็จะ ติดดอก ดียิ่งขึ้น แล้วก็จะมีลูกดก กิ่งไหน ที่ติดลูกแล้ว แล้วก็พอเก็บกินได้แล้วก็จะตัดทิ้งเลย สำหรับกิ่งไหนที่ กำลังติดดอกอยู่ก็จะไม่ตัดนะคะ นี่ลำต้นของมะเขือพวงอายุ3 ปี ลำต้นของมะเขือพวงอายุ3 ปี ต้นสูงใหญ่ ประมาณ 3-4 เมตร มะเขือพวงปลูกใส่กระถางดีมาก เพราะว่าแม้ว่าจะปลูกใส่กระถาง ก็ยังติดดอกติดลูกให้กินอยู่ เชื่อไหมว่ามะเขือพวงที่ปลูกใส่กระถางที่แม่มะลิซ้อนปลูกนี้ ปีนี้ เก็บขายได้เงินประมาณ 400-500 บาท พอได้ค่าน้ำ ไว้รด ผัก รดต้นไม้ เพราะว่า ปลูกใส่กระถาง ก็ต้องใช้ น้ำประปารด ใช้น้ำประปาใช้น้ำประปาจากก๊อกรดเลย ก็จะตัดแต่งกิ่งออกทั้งหมด กิ่งนี้ นำไปปักชำ ให้เป็นลำต้นใหม่ก็ได้ ไปชำแช่น้ำเฉยๆ รากของมะเขือพวงก็จะงอกออกมา แช่น้ำประมาณ 2-3 อาทิตย์ รากก็จะงอกออกมาแล้วก็นำกิ่ง ไปปลูกในกระถางใหม่ได้ แต่การตัดครั้งนี้ ไม่มีที่วางแล้ว แล้วก็ถ้าปลูกมากนะคะ ก็จะเหมือนประมาณว่าจะเยอะเกิน ก็จะเก็บเอา มะเขือพวงไปไว้ทำกับข้าว แล้วกิ่งก็จะทิ้งเลย ทิ้งก็ไม่ทิ้งลงถังขยะนะคะ กิ่ง พวกกิ่งใบไม้สดทุกชนิด กิ่งมะเขือ กิ่งต้นไม้ กิ่งใบไม้ที่ตัดในบ้านของแม่มะลิซ้อน จะเอาไปวางที่หลุมหลังบ้าน ให้ย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยหมัก ไว้ปลูกต้นไม้ต่อ มะเขือพวงปลูกประมาณ 10 กระถาง ปลูกตามแนวบริเวณรั้ว แล้วก็ปลูกใต้ต้นขนุนก็มี ปลูกประมาณ 10 กระถาง 10 ต้น กินไม่หมด กินไม่ทัน ได้แบ่งให้เพื่อนร่วมงานและนำไปขาย ถ้าช่วงไหนที่ตลาดต้องการ เมื่อช่วงต้นปี มะเขือพวงขาดตลาดราคาแพงมาก แม่มะลิซ้อนเก็บนำไปส่งที่ตลาด มีเท่าไหร่เขารับซื้อหมด แต่ช่วงนี้มะเขือพวงเยอะแล้วก็ไม่ไปขาย ได้ใช้แบ่งกันกิน พอเก็บแล้วก็จะมาตัด ตัดเอาพวงของมะเขือพวงออกจากกิ่ง ตัดพวงของมะเขือพวงออกจากกิ่ง แล้วก็นำมะเขือพวงเก็บไว้ทำกับข้าว กิ่งก็นำไปทิ้งในหลุมหลังบ้าน เพื่อเป็นปุ๋ยหมัก กิ่งไม้ใบไม้ มีเท่าไหร่ก็ไปวางตรงนั้นไม่เหม็นไม่มีกลิ่น เพราะว่ากิ่งไม้ใบไม้เป็นสิ่งที่สะอาดนะคะ เราไปวางไว้เดี๋ยวก็แห้งแล้วก็ยุบ ประมาณ 3-4 วันก็ยุบแล้ว ไม่ต้องไปหาเครื่องปั่นให้สิ้นเปลืองงบประมาณ บางท่านอยู่หน่วยงานราชการก็ไปหาเครื่องปั่นใบไม้ เครื่องปั่นกิ่งไม้เล็กๆ เพื่อย่อยเป็นปุ๋ยจริงๆแล้วไม่จำเป็น เราเพียงแต่หาหลุม แล้วก็ล้อมดีๆ หาสังกะสีล้อมหรือว่าหาผ้าพลาสติกล้อมไว้ ก็เอากิ่งไม้ใบไม้ไปวาง เดี๋ยวก็ 3-4 วันก็จะยุบเป็นดินเป็นปุ๋ยนำมาปลูกต้นไม้ได้ดีมาก นี่แม่มะลิซ้อนตัดกิ่งนี้ไม่เห็นดอกเขา ก็เลยตัดดอกของมะเขือพวงมาเลยมาพร้อมเลยก็เสียดายนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรตัดมาแล้ว กิ่งนี้ ยังคงมีดอกอยู่ก็ไม่ตัดนะคะ ต้นนี้ดอกกระดกลูกกระดกเช่นกันเห็นไหมคะ รากของมะเขือพวง ปลูกในกระถาง 12 นิ้ว วางกระถางซ้อนกระถางรากจะแข็งแรงมากจะชัยลงมาตรงหลุมของ ต้นขนุนกับต้นชายาคะน้าเม็กซิกันชัยลงมาหลุมที่ปลูกต้นขนุนนี้กว้างแค่1 ฟุตเท่านั้นที่เหลือก็เป็นพื้นปูนทั้งหมด นี่ต้นของมะเขือพวงลำต้น สูงใหญ่ก็ต้องหมั่นตัดแต่งกิ่ง เอากระถางมาวางไว้ข้างๆหลุมของ ขนุน หลุมนี้กว้าง1 ฟุต รากมะเขือพวงก็จะชัยลง พอรากชัยลงถึงดินเท่านั้นล่ะค่ะโอ้โหต้นใหญ่โตมโหฬาร เห็นไหมคะ อันนี้ต้นขนุน ต้นขนุนก็ตัดแต่งกิ่งไว้ไม่ให้ขึ้นสูง ก็จะปลูกหลายอย่างหลุมแค่1 ฟุตมีปลูกต้นพริกด้วย อันนี้ผักหวานป่าอันนั้นมะเขือเทศนี้มันเบอรี่ มันเบอรี่เอากิ่งมาเสียบลงประมาณ2 กิ่ง ก็กำลังงอก ปลูกแบบระบบพึ่งพา นี่ก็จะเป็นมะเขือ พวงที่ตัดแต่งกิ่งแล้วต้นแม่3 ปีต้นนี้นะคะเป็นต้นแม่ของมะเขือพวงทั้งหมด ก็จะออกลูก ออกผลแล้วก็หล่นลงมาต้นกล้าก็จะงอกขึ้นไม่ได้เพาะเลย นี่ก็จะเป็นมะเขือพวงเช่นกัน มะเขือพวงตรงนี้ต้นค่อนข้างเล็ก ลูกก็ไม่ดกเท่าไหร่ นี่ก็จะเป็นดอก แล้วก็จะปลูก ผักปลังลงไปด้วย ในกระถาง นี่เห็นไหมคะผักปลังเนี่ยกำลังงามกำลังยอดกำลังเก็บกิน นี่ก็จะเป็น มะเขือพวง นี่ออกดอกแล้ว กระถางมะเขือพวงเช่นกันนะคะ ก็จะปลูกตะไคร้ปลูกพริกร่วมไปด้วย ปลูกหลายอย่างไม่ปลูกเฉพาะมะเขือพวงอย่างเดียว นี่ก็จะลอยตัดแต่งกิ่งเช่นกัน ก็จะพาดูนะคะ ออกดอกสีขาวเป็นพวงเลยเห็นไหมคะ เนี่ยออกดอกสีขาวเป็นพวง ก็จะปลูกร่วมกับพริกกับผักคะน้า มีต้นยอ มีใบยอเกิดขึ้นด้วย นี่ก็ต้นพริก ปลูกร่วมๆกันไป บางครั้งมีเศษเม็ดพริกที่เราล้างจากส้มตำก็เก็บมาหว่านลงพริกก็จะเกิดเอง ก็พอให้ได้เก็บกิน ตะไคร้ก็มาเสียบๆลงไป ให้อยู่ด้วยกันนะคะ นี่มะเขือพวงเครือตำลึงก็ทอดยอดพันลำต้นมะเขือพวงก็จะมีมะกรูดในกระถางด้วย นี่ก็จะเป็นมะเขือพวงในกระถางเช่นกัน มีมะเขือเปราะด้วย แต่มะเขือเปราะเก็บกินลูกหมดแล้ว นี่ก็จะเป็นฝรั่งกิมจูมาปลูกร่วมกับมะเขือพวง นี่ฝรั่งกิมจูกำลังแตกยอด พอโดนฝนก็แตกยอด ก็เอากระถางมาวางใส่กระถางมะเขือพวง ให้อยู่ด้วยกัน เดี๋ยวถ้ามะเขือพวงเป็นลูกแล้วแม่มะลิซ้อนก็จะตัดกิ่งมะเขือพวงให้ต่ำกว่าฝรั่งกิมจู ให้ฝรั่งกิมจูได้โตแล้วก็เป็นลูกในกระถาง เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนจะมาอัปเดตให้ดูว่าฝรั่งกิมจูของแม่มะลิซ้อนจะโตแค่ไหน พอจะกินลูกได้ไหม เพราะว่าปลูกในกระถาง วันนี้มาดูมะเขือพวงก่อน เก็บได้เยอะนะคะ นี่จะเป็นลูกที่แก่จัด เห็นไหมคะ ลูกที่แก่จัด เป็นลูกที่แก่จัด ถ้าเราเอาไปฝังไปปลูกลงกระถางก็จะเกิดขึ้นอีก เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนจะถ่ายคลิปวิธีการเพาะเมล็ดมะเขือพวง ถ้าเราต้องการเก็บเมล็ดก็เอาไปล้างน้ำนะคะ เอาไปล้างน้ำแล้วก็ผึ่งลมไว้ในร่ม พอแห้งแล้วเราก็เก็บใส่ตู้เย็น ก็จะเป็นเมล็ดมะเขือพวงนำไปขยายพันธุ์ได้อีก แม่มะลิซ้อนจะบอกวิธีการเก็บมะเขือพวง นี่ก็จะเด็ดนะคะ เด็ดออกจากพวง มะเขือพวงนี้มีประโยชน์มากมาย กินกับน้ำพริกกะปินี้อร่อยมาก แกงอ่อม ใส่เนื้อสัตว์ทุกชนิด ไปแกงใส่พะแนง ก็ช่วยลดไขมัน เป็นมะเขือพวงเป็นสมุนไพร เป็นผักสมุนไพรที่สามารถไปตัดความมัน ลดคอเลสเตอรอลในเลือด ถ้าเรากินร่วมกับพะแนง กินร่วมกับเนื้อสัตว์ ลดไขมันในเลือด เป็นภูมิปัญญาของปู่ย่าตายายเมืองไทยนะคะ เอามะเขือพวงมาแกงใส่พะแนงหมู พะแนงเนื้อ พะแนงไก่ พอเรากินมะเขือพวงเข้าไป แกงพะแนงเนี่ยจะมีไขมัน มะเขือพวงจะมีสารที่ช่วยลดไขมันในเลือด ถ้าเรากินร่วมกับอาหารที่มันๆ เป็นภูมิปัญญาของปู่ย่าตายายบรรพบุรุษของเรา ก็เด็ดออกจากพวงจนหมดแล้ว ก็ใส่ถุงประมาณได้ประมาณ2ถุง แม่มะลิซ้อนก็จะเก็บไว้ ใส่แกง ใส่ผัดเผ็ดปลาดุก จะเก็บเข้าช่องฟรีซ ถ้าเก็บเข้าช่องฟรีซนะคะ เก็บกินได้เป็นปี มะเขือพวง ถ้าบ้านของท่านใดมีมะเขือพวงเยอะๆ แล้วกินไม่ทัน ก็สามารถเก็บใส่ถุงเด็ดออกจากพวง แล้วก็ไปใส่ช่องฟรีซไว้ เวลาเราจะมาทำกับข้าว เราก็มาล้างน้ำนะคะ ใส่กับข้าว ใส่น้ำพริกกะปิ นี่จะเป็นมะเขือพวง แม่มะลิซ้อนก็จะเก็บใส่ช่องฟรีซไว้ ถ้าเก็บใส่ช่องฟรีซก็จะเก็บไว้กินได้เป็นปีๆเลย ไม่เสียนะคะ เก็บใส่ช่องฟรีซไว้ สังเกตไหมคะ อาหารผักที่ตกแต่งแปรรูปที่เขาขายในห้างสรรพสินค้าเนี่ย มีอายุถึง3ปี4ปีทีเดียว แต่นี่มะเขือพวงเราเก็บไว้ ก็ไม่น่าจะเกินปีก็น่าจะหมดแล้ว ก็จะเก็บรุ่นใหม่เข้ามาแทนที่ ถ้าช่วงไหนที่มะเขือพวงราคาแพงๆ เราก็นำออกไปขายที่ตลาดได้ คุณสมบัติของมะเขือพวงเวลาไปทำกับข้าวเนี่ย จะเหนือกว่าเด่นกว่ามะเขือเปราะ มะเขือเปราะนี้เหมาะที่จะกินแยกต่างหากกับน้ำพริกกับลาบกับตัวอื่น มะเขือเปราะ ถ้านำไปใส่แกงเนี่ย เราอุ่นแกงสักครั้งสองครั้งมะเขือเปราะก็จะเละแล้ว แต่ว่ามะเขือพวงเนี่ย เราจะอุ่นสักกี่ครั้งก็ได้ อุ่นฆ่าเชื้อ อุ่นหรือตุ๋นกี่ครั้ง มะเขือพวงก็ยังเป็นลูกๆเหมือนเดิม จะไม่เละเหมือนมะเขือเปราะ ลองดูนะคะ เวลาเราแกงเผ็ดปลาดุก ใส่กะทิ เวลาเราแกงอะไรก็ช่างนะคะ ที่ใส่มะเขือพวงลงไปลองเปรียบเทียบดูระหว่างมะเขือพวงกับมะเขือเปราะเนี่ย มะเขือเปราะนี้จะเละ นานๆไปนะคะ พอเราใส่มะเขือเปราะ เราแกงตอนเช้า ตอนเย็นเรามาอุ่นกินน่ะ มะเขือเปราะเริ่มนิ่มแล้วก็เละ แต่มะเขือพวง ก็ยังคงเป็นลูกๆอยู่เหมือนเดิม จะไม่ เปลี่ยนสภาพ ค่ะ วันนี้แม่มะลิซ้อนมาบอกวิธีการ ตัดแต่งกิ่งมะเขือพวง มาบอกวิธีการ ปลูกมะเขือพวงในกระถาง มาบอกวิธีการ ถนอมมะเขือพวง เก็บแล้วกินได้เป็นปี แล้วก็มาให้ เคล็ด เล็กๆน้อยๆว่า ระหว่างนำมะเขือพวงกับมะเขือเปราะไปแกงใส่อาหาร มะเขือพวงจะคงรูปตลอดไปไม่ว่าเราจะอุ่นอาหารสักกี่ครั้ง แต่มะเขือเปราะถ้าเราอุ่นอาหารมากกว่า2ครั้ง มะเขือเปราะก็จะนิ่มจะเละ มาบอกประโยชน์ของมะเขือพวง ในด้านสมุนไพรบำรุงสุขภาพ หากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ โอ้ว่ายังไงทองหยอด ทอดถอนใจ รอสาวเหรอลูก โอ้โห รอสาวใช่ไหม ทองหยอด ทองหยอดลูก มือลอยเชียว รอสาวใช่ไหมลูก รอใครคะ รอใคร ยายคุยด้วยไม่หันเลยนะ ทองหยอดครับ ทองหยอด ทองหยอดครับ ทองหยอด เออ ไม่สนใจยายเลยนะหืม ไปเที่ยวไหม หืม ไปเที่ยวไหม ไปไหมทองหยอดครับ ไปไหมครับ รอใคร หืม รอใคร หืม รอใครหืม หืม รอใคร หืม